วันนั้นเรามากี่โมง
เนี่ย
เข้ามามืดแล้วนะ
หมดเลยเรามาจะข้ามแล้วเรามา นี่มาอะไรไป
พิงพิงเห็นถังขยะพิงก็ทิ้งเลยนะ พ่อใหญ่ เมาส์ออร์แกนดิ เมาส์ออร์แกน
เออนี่มาเยอะ
มันเป็นขนมประจำงาน มันถ้าเป็นขนมเมืองนะ
ขนมประจำงานนี่กินแล้ว
ใช่
โอเคมันสวยจัง
เป็นขนม ประจำงาน อืม ของทำมือ
สวยสวยแฮนด์เมด ขายยังไงมันเป็นแบบ
แพง
นี่กลายเป็น ถูกมาก
ตะกี้เหมือนมีทวดที่นวดเท้าด้วยนะ
มีเหรอ
เออ
ในนู่นเหรอ
ที่ ของพ่อใหญ่อ่ะ เป็นไม้กดอ่ะ
ใช่เหรอมันคือพวกกาแฟ
แบบอย่างเงี้ย
จะคาใส จะคาใส ให้
ได้จ้ะ กี่บาท
ทางไหนแล้วมาดิมาดิ
ตรงนี้เหรอ
นี่
ผมพี่ปั้นเอาหัวรับรับขึ้นอ่ะ
ไม่อะเอาตังค์มา
เอาหัวรับขึ้นไม่ไม่พอนะน้ำเข้าเต็มหน้าพี่ปั้นหมดอ่ะ
เสร็จแล้วก็เข้ากลับบ้านนอนได้แล้วพรุ่งนี้วิ่งคิวอะไร
สองคนค่ะ
พรุ่งนี้คิวอะไร
สี่ หรือเปล่า
แกมัวแต่จะร้อน มาสวยขึ้นสุดเลย
ฮะ
แกสวยสุดปังหนาไม่เสือ
<laughs> วันหลังค่อยมาเที่ยวสกายวอล์กตรงนั้นนะน้องพิงค์ เดินป่าชายเลน
ล้อมันจะให้เด็ก
ใช่ใช่ข้ามไปตรงนี้ก็ไปเดินแบบป่าชายเลนตรงนี้เลยสบายเลย
วันนี้ของไอ้พวกเมืองเปิดไฟเซแม่ก็มาขึ้นจากของรถไฟ
อืม เขารอเราอยู่นะ
ปีหัวแล้วก็ว่าเดินตาม
<laughs>
น่าจะอยู่
จะอยู่ฝั่งนี้
เขตจะได้กินข้าว
เพราะว่าไปฝั่งนู้นแล้ว นั่งฝั่ง นั่ง ขอบคุณค่ะ